สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะเจอกับต่อตระกูลสิทธิพรหมกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับต่อตระกูลจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ต่อตระกูลใช้เป็นประจำต่อเนื่องกันทุกวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในช่วงเช้านะครับหรือว่าจะเป็นช่วงก่อนนอนขาดตัวนี้ไม่ได้เลยแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยชอบทักกันมาว่านะครับทำไมหน้าขาวขึ้นทำไมหน้าขาวจังนั่นก็เป็นเพราะว่าลองใช้ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของ Hada Labo นะครับผมสีน้ำเงินนั่นเองซึ่งก็ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวหน้าทำให้หน้าเราขาวขึ้นนะครับสูตรที่ต่อตระกูลเลือกใช้สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรที่มีส่วนผสมของอาบูตินนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบส่วนผสมและก็คุณสมบัติอะไรต่างๆกันดีกว่านะครับหลังจากนั้นเราจะมาดูกันว่า เจ้าในส่วนของ Essence Lotion ตัวนี้เนี่ยนะครับของ Hada Labo เนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับผมใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ข้อควรระวังมีอะไรยังไงบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันครับ เอาละครับมาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับมาเจาะลึกกันในส่วนผสมของเจ้าโลชั่นน้ำตบตัวนี้ของ Hada Labo ที่โด่งดังมากๆกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากจะมีผิวที่กระจ่างใสขึ้นนะครับ ในส่วนของ Hada Labo Arbutin Whitening Lotion แบบขวดสีน้ำเงินแถบเหลืองขวดนี้นะครับผมก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีผิวผสมหรือว่าผิวมันนะครับเพราะว่าเนื้อโลชั่นมันบางเบามากๆเลยทีเดียวนะครับผมไม่หนักหน้าไม่ก่อให้เกิดความมันเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มานะครับในรูปแบบหลายขนาดอย่างที่ต่อตระกูลใช้เป็นประจำซื้อขวดใหญ่เลยครับเพราะว่าใช้กันเป็นประจำนะครับผมก็จะซื้อมาในขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะครับผมในราคาห้าร้อยแปดสิบบาทครับหาซื้อได้นะครับผมที่วัดสันนะครับผมหรือว่าร้านค้าห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆนะครับผมที่มีผลิตภัณฑ์ของ Hada Labo นะครับผมก็สามารถจะซื้อกันได้เลยหรือว่าแม้แต่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมก็จะมีขนาดเป็นซองขนาดเล็กๆนะครับให้เราได้เลือกซื้อมาใช้กันอย่างประหยัดสตุ้งสตางค์กันด้วยครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับผมก็มีการเพิ่มในส่วนของนาโนไฮยาลูรอนมากกว่าเดิม หนึ่งจุดห้า เท่านะครับเพื่อเป็นการซึมซับลงไปในผิวชั้นในได้มากยิ่งขึ้นพร้อมกับมีการเพิ่มวิตามิน อี เพื่อความชุ่มชื้นให้กับผิวและก็วิตามิน ซี เพื่อป้องกันผิวจากอนุมูลอิสระและก็ทำให้ผิวเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นเป็นสูตรที่เพิ่มความกระจ่างใสนะครับโดยมีสารสกัดจากอาบูตินและก็วิตามินซีสองตัวนี้เองแหละนะครับผมที่ทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้น ลดเลือนจุดด่างดำและก็เทคโนโลยี เอช พี พี แอนด์ เอ็ม นะครับที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้สามารถซึมเข้าใต้ผิวหนังได้ดียิ่งขึ้น หลายคนที่อยากจะมีผิวขาวนะครับผมใบหน้าที่ขาวกระจ่างใสอยากจะเลือกใช้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะทำให้ผิวแห้งแล้วก็แพ้หรือเปล่านะครับเลิกกังวลได้เลยนะครับเพราะว่าเขามีส่วนผสมของวิตามิน อี นะครับผมแล้วก็ในส่วนของนาโนไฮยาลูรอนนะครับมากกว่าเดิม หนึ่งจุดห้า เท่ากันนั่นเอง และถ้าเกิดว่าใครผิวแห้งมากๆนะครับเขาบอกมาว่าต้องเป็นในส่วนของขวดสีน้ำเงินแล้วก็มีแถบแดงนะครับอันนั้นจะเหมาะกับคนผิวแห้งนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแถบเหลืองแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีผิวมันหรือว่าผิวผสมนะครับในส่วนของอาบูตินนะครับผมที่ใส่ในเครื่องสำอางตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะนะครับมันจะทำให้เกิดอาการแพ้หรือว่าทำให้หน้าลอกหน้าแดงอะไรอันตรายต่อผิวหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าสารอาบูตินที่ได้นะครับผมก็เป็นการสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเอามาใส่ไว้ให้เราได้ใช้กันนะครับอีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญนะครับผมที่โอ้โหใส่เข้ามานั่นก็คือในส่วนของวิตามินซีนั่นเองนะครับผมที่นอกจากจะช่วยเพิ่มในเรื่องของความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าของเราแล้วเนี่ยนะครับผมก็ยังช่วยในเรื่องของโครงสร้างความยืดหยุ่นของผิวหน้าของเราให้ตึงกระชับแล้วก็เป็น antioxidant ให้กับผิวของเรากันด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าในส่วนของ Whitening Arbutin นะครับผม Whitening Lotion จาก Hada Labo ตัวนี้เนี่ยมีหลายขนาดให้เลือกมากๆหาซื้อได้ในราคาย่อมเยานะครับตามห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าสะดวกซื้ออะไรต่างๆก็คอยดูสังเกตให้ดีด้วยบางที่ก็อาจจะมีโปรโมชั่นดีๆอาจจะได้นะครับสินค้าตัวนี้ในราคาที่ถูกมากเป็นพิเศษนะครับต้องตาไวๆกันหน่อย หลังจากที่ใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าต่อตระกูลเอสาเหตุที่เลือกโลชั่นตัวนี้มาใช้ก็เป็นเพราะว่าต้องการความสะดวกสบายในการดูแลและก็บำรุงผิวนั่นเองนะครับผมก็เลยไปหาซื้อตัวนี้มาใช้นะครับก็ใช้แค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับผ่านไปประมาณสักหนึ่งเดือนได้หนึ่งเดือนได้นะครับผมก็ปรากฏว่ามีแต่คนทักนะครับผมว่าไปทำอะไรมาทำไมหน้าขาวขึ้นทำไมหน้าใสจังทำไมขาวจังเดี๋ยวนี้ทำไมขาวจังเราก็เลยได้รู้เลยว่าในช่วงนั้นเนี่ยเรามีการใช้แค่ตัวนี้เพียงตัวเดียวเพราะว่าขี้เกียจนั่นเองนะครับหน้าเราขาวขึ้นใสขึ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวนี้แน่นอนนะครับนอกจากตัวอื่นไม่ได้ทาอะไรเลยนะครับนอกจากตัวนี้แล้วก็ครีมกันแดดนะครับผมก็โอ้โหแสดงว่ามันได้ผลดีมากๆกับผิวของเรานั่นเองครับ มาถึงในเรื่องของความคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปกันดีกว่านะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ากับเงินของเราอย่างแน่นอนนะครับ ผลิตภัณฑ์โลชั่นตัวนี้ whitening ตัวนี้ของ Hada Labo นะครับ ต่อตระกูลให้ไปเลย ห้า ดาวนะครับ เพราะว่าช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสอย่างที่ต้องการได้จริงๆ คุ้มค่าคุ้มราคากับทุกบาทที่เสียไปอย่างแน่นอนครับ แต่ตอนนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ texture นะครับ หรือว่าในส่วนของ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวน้ำของมันดีกว่านะครับ ผมว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้าง มันก็จะเป็นน้ำแบบ เหมือนน้ำเลยอะใสๆ มีความขุ่นเล็กน้อยนะครับ เวลาใช้นะครับเราก็ใช้ประมาณนี้เลยนะครับ หยดใส่ฝ่ามือประมาณเหรียญห้าบาทเล็กนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับผมเราก็ทำการตบเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ตบแบบแรงๆนะฮะหมายความว่านี่ ตบหรือกดลงไปที่ใบหน้าของเราประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเน้นที่บริเวณในส่วนของลำคอของเราด้วย เดี๋ยวจะหน้าขาวใสแต่ว่าคอดำอันนี้ไม่ได้นะครับนะก็มานะฮะกดกดกดเข้าไปแบบนี้ หลายคนอาจจะแบบตบเบาๆนี้ได้ อืม ส่วนเวลาที่ใช้ใช้ได้ตอนไหนบ้างนะครับผมก็คือใช้เป็น ส่วนแรกของการบำรุงผิวนะครับนั่นคือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราล้างหน้านะครับอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ตบด้วยโลชั่น whitening ตัวนี้ของ Hada Labo เป็นอันดับแรกเลยนะครับส่วนใครที่มีคำถามว่าเออถ้าเกิดว่าเราใช้ โลชั่นในการดูแลผิวหน้าหลายตัวล่ะนะครับเราจะทาตัวไหนก่อนทาอะไรยังไงนะครับต่อตระกูลก็จะมีเคล็ดลับบอกนิดนึงว่าให้ทานะครับในส่วนของโลชั่นนะครับผมที่เนื้อบางเบาที่สุดก่อนนั่นก็คืออะไรที่เป็นน้ำอะไรที่เป็นน้ำตบเนี่ยเราใช้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ ตาม step ไปในความเข้มข้นนะครับอาจจะเป็นครีมหรือว่าโลชั่นตามไปถ้าเกิดว่าคุณใช้หลายๆตัวนะครับ ปิดท้ายก็อยากจะบอกนะครับผมว่าใครที่อยากจะมีผิวที่กระจ่างใสขึ้นนะครับผมไปหาซื้อมาใช้กันรับรองว่าไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนนะครับเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้แต่ก่อนต่อตระกูลจะซื้อขนาดนี้มาใช้นะครับผมก็เป็นการทดลองกันก่อนนั่นเองแต่ว่ามันมีขนาดเล็กกว่านี้อีกนะครับแล้วก็มีแบบซองด้วยแค่เพียงขวดนี้ขวดเดียวก็ใช้ได้นานมากๆนะครับเพราะว่าใช้ไม่เปลืองแล้วก็เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้กันแล้วด้วยว่าหน้าของคุณขาวใสกระจ่างขึ้นกันอย่างแน่นอนนะครับแต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ผลิตภัณฑ์เพิ่มความกระจ่างใสตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีผิวหน้าที่ขาวใส แล้วก็แข็งแรงนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าอย่าลืมที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงๆทุกครั้งก่อนที่จะออกจากบ้านกันด้วยนะครับ เพื่อป้องกันให้ผิวที่นะครับกระจ่างใสของเราเนี่ยนะครับไม่โดนทำร้ายจากแสงแดดกันนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่างที่เน้นย้ำกันอยู่บ่อยๆนั่นก็คือว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีท่านในเรื่องของการกินการอยู่การใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่ ครบห้าหมวดหมู่นะครับผมเน้นผักแล้วก็ผลไม้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายด้วยแล้วก็อย่าลืมครีมกันแดดเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราถ้าเกิดว่าอยากจะมีผิวที่สวยขาวกระจ่างใสนะครับวันนี้ต่อตระกูลสิทธิพรหมต้องลาไปแล้วนะครับใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้เคยใช้เข้ามาคุยกันนะครับส่วนใครที่อยากจะติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับต่อตระกูลกันด้วยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ